ด้านนี้เป็นด้านที่มองไปทางสถานีบ้านโป่งนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณด้านทิศใต้ของสถานีบ้านโป่ง ตรงนี้นะครับก็ มีการโรยหินนะครับ พร้อมที่จะวางรางแล้ว แล้ววันนี้ก็มีความคืบหน้ามาอีกเล็กน้อยครับ ครับ กำลังเอาหมอน มาเรียงอยู่ นะครับคนงานพร้อมสู้แดดน่าดูนะครับ ตอนนี้ก็หลังจากได้โรยหินไปแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็มีการเอาหมอน มาเรียงนะครับ แล้วก็จะวางรางก่อนจะยึดเหนี่ยวกับราง โรยหินชั้นแล้วก็ อัดหิน มีอีกหลายขั้นตอนนะครับ กว่าจะ ทางรถไฟจะเสร็จเนี่ย วันนี้มาดูขั้นตอนการ เอาหมอนมาเรียงก่อนนะครับ ก็ใช้แมคโครแล้วก็มีอุปกรณ์เฉพาะนะครับในการเกี่ยวหมอนไปวาง ส่วนคนงานก็จะช่วยปรับแต่งอีกเล็กน้อยครับ ตรงไกลๆนู้นก็จะเป็นจุดก่อสร้างสะพานกลับรถนะครับหรือ ตอนนี้เรียกกันติดปากแล้วเป็นสะพานเกือกม้าครับ ชุดหนึ่งนะครับ ที่ผมเห็นก็1 2 3 4มีอยู่จะเรียงได้5หมอนนะครับ ชุดต่อไปมาแล้วครับ เกี่ยวแล้วก็ลงไปวางนะฮะ เท่าที่สังเกตนะครับ ระยะห่างของ ของเกี่ยวแล้วก็โซ่นะครับ ก็จะเป็นระยะ ที่เป็นระยะห่างหมอนพอดีครับ ก็ทำให้ไม่ต้องมานั่งปรับระยะกันเยอะนะฮะ แต่ละชุดก็ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่นะครับ คนงานก็มีความชำนาญ เป็นอย่างดีแล้วครับ เดี๋ยวก็จะมีตัวตั้งระยะมาด้วยครับ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งชุดครับ ก็มีความคืบหน้าไปเรื่อยๆนะครับสำหรับโครงการก่อสร้างทางคู่ เดี๋ยวให้ดูอีกสักชุดแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมารอติดตามกันนะครับว่าเมื่อไหร่เราจะได้ใช้ทางคู่เส้นนี้นะครับ คิดว่าอย่างน้อยก็ต้องอีกสักปี 2 ปีครับ เพราะไม่ใช่มีแค่การก่อสร้างอยู่ทางเดียว จะมีพวกงานระบบอาณัติสัญญาณด้วย ซึ่งก็ต้องใช้เวลาอีกพักใหญ่นะครับ จากงานนี้เป็นระบบที่ใหญ่มาก เราไม่ใช่แค่ก่อสร้างเดียวครับ มันมีการเปลี่ยนแปลงระบบอะไรหลายๆอย่าง เลยทำให้ต้องใช้เวลา แต่เมื่อเสร็จนะครับ รถไฟก็จะเร็วขึ้น ตรงเวลามากขึ้น แล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นครับ ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานคมนาคมของไทยครับ